สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในโยคะสำหรับนักวิ่งค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นโยคะสำหรับ Core Muscle นะคะ ก็การที่เรามี Core Muscle ที่แข็งแรงนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งนะคะ แล้วยังช่วยป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดจากกระดูกสันหลังนะคะ สะโพกนะคะ และแฮมสตริงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวลองมาดูนะคะว่ามีท่าอะไรบ้าง สำหรับท่าที่1นะคะ จะเป็นท่า forearm plank นะคะ เราจะเริ่มจากการวางศอกที่เสื่อนะคะ ประสานมือไว้นะคะ กดศอกแน่นๆนะคะ เหยียดขาซ้ายขวาไปด้านหลังนะคะ โก่งสะบักไว้ พยายามอย่าให้สะโพกโด่งขึ้นมาอย่างนี้ หรือทิ้งหลังล่างลงอย่างนี้นะคะ พยายามให้ลำตัวอยู่เป็นแนวเดียวกัน เท้าอาจจะกว้างเท่าความกว้างสะโพกนิดหนึ่ง กดศอก เก็บท้องนะคะ ม้วนก้นกบเข้ามานิดนึง โก่งสะบักอย่าให้สะบักจมหรือทิ้งอกลงมานะคะ เกร็งหน้าท้องให้ไปถึงหน้าขานะคะ อยู่ท่านี้ประมาณ 30 วินาทีหรือ 1 นาทีนะคะ ทำประมาณ 3 ครั้งนะคะ ครบแล้วนะคะ วางเข่าลงค่ะ แล้วมาพักที่ท่าชายโพสนะคะ หรือท่าเด็ก ประมาณ 5 ลมหายใจค่ะ สำหรับท่าที่2นะคะ จะเป็น Dog Split Knee Nose นะคะ โอเค เริ่มจากท่า downward facing dog นะคะ เท้ากว้างเท่าความกว้างสะโพกนะคะ เก็บท้องค่ะ แมวท้องลึกๆ ใครตึงมากงอเข่านะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นนะคะ หายใจออกงอเข่าขวานะคะ หาศอกขวาหรือต้นแขนขวา หายใจเข้าถีบกลับค่ะ หายใจออกศอกซ้ายค่ะ บิดสะโพกนิดนึงนะคะ หายใจเข้าถีบกลับค่ะ หายใจออกศอกขวาค่ะ หายใจเข้าถีบกลับค่ะ หายใจออกศอกซ้าย หายใจเข้าถีบกลับค่ะ ทำประมาณ 3 ครั้งนะคะ แล้วกลับมา dog split ค่ะ จากนั้นงอเข่าหาจมูกนะคะ โก่งหลังค่ะ คางชิดอก หายใจเข้าถีบกลับค่ะ แล้วค่อยๆวางเท้าขวาลงนะคะ ทำเหมือนกัน2ข้างนะคะ ซ้ายขวาค่ะ ต่อไปจะเป็น option นะคะสำหรับคนที่ตึงมากๆนะคะ ให้เริ่มจากท่า all four นะคะ เหยียดขาขวาไปด้านหลังนะคะ พยายามอย่ายกขาสูงให้หลังแอ่นนะคะ หายใจเข้าก่อนค่ะ หายใจออกงอ เข่าหาศอกขวา โค้งหลังเก็บท้อง หายใจเข้าถีบกลับค่ะ หายใจออกศอกซ้ายค่ะ บิดเอว หายใจเข้าค่ะ ถีบกลับ หายใจออกศอกขวาค่ะ หายใจเข้าถีบกลับค่ะ หายใจออกศอกซ้าย หายใจเข้าถีบกลับค่ะ หายใจออกงอศอก โทษนะคะ งอเข่าหาจมูกค่ะ โอเค แล้วหายใจเข้าถีบกลับค่ะ แล้วค่อยๆวางเข่าค่ะ ทำสองข้างเหมือนกันนะคะสำหรับท่าที่ 3 นะคะ จะเป็น high boat กับ low boat นะคะ จะเริ่มจากท่านั่งนะคะ เท้านะคะ ชิดกัน พยายามยืดหลังขึ้นยกอกนะคะ มือวางที่เสื่อก่อนแล้วยกขาซ้ายขวาขึ้น โอเค ยืดหลังแล้วสกู๊ปหน้าท้องลงไปนิดนึงเพื่อให้หน้าท้องเราทำงานเยอะขึ้น ถ้าเรายืดเยอะมันจะไม่ค่อยทำงานค่ะ ถ้ากดลงมานิดนึงเหมือนเราม้วนก้นกบมันจะทำงานเยอะขึ้น เหยียดแขนไปด้านหน้านะคะ เชิดคางอกเปิด หายใจเข้าก่อนนะคะ หายใจออกค่อยๆเหยียดขาค่ะ ดึงตัวลงมาเป็น low boat หายใจเข้าดึงกลับค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆเหยียดขาลดตัวลง หายใจเข้าดึงกลับมาค่ะ หายใจออก low boat ค่ะ หายใจเข้าค่ะ boat โอเคทำแบบนี้นะคะ ประมาณ 5-10 ครั้งค่ะสำหรับโยคะสำหรับ Core Muscle นะคะ อยากให้ฝึกเป็นประจำนะคะ 3 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ เพื่อความต่อเนื่องเพื่อเราจะได้มีแกนกลางที่แข็งแรงนะคะเผื่ออาจจะได้ซิกแพคไปด้วยนะคะ ก็ลองฝึกกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามโยคะสำหรับนักวิ่งนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ ThaiRun นะคะ แล้วก็โยคะ First Sight นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ